นี่ก็เรียนได้ ไปหลาย topic มากเลย ได้ความรู้เยอะแยะมากมายจากพี่นุกนะคะ ก็ มีหลายเรื่องเลยที่ที่ที่ตัวเราคิดว่าเราพอจะรู้บ้างแล้ว แต่เราก็ยังรู้ไม่เยอะ วันนี้พี่นุกก็มาเสริมให้เยอะมาก จนกระทั่งคิดว่าแบบ โหกลับไปแล้วต้องมีหลายอย่างต้องทำอีกมากมาย คิดว่าเดี๋ยวจะต้องมา report ให้ฟังอีกว่าผลจากการเรียนในวันนี้จะเป็นยังไง ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาสอนให้วันนี้
รู้สึกสนุกมากค่ะ มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับ เรายังไม่เคยรู้หรือเรารู้เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เรียนรู้เยอะแยะมากมายเลยในเกี่ยวกับเรื่อง digital marketing นะคะ
ได้ความรู้มากเลยครับ ก็คือมันมันมีความรู้ที่แบบเรานึกไม่ถึงครับ บางทีเรารู้แบบสิ่งที่ผิดเงี้ย ก็ได้เติมเต็มสิ่งที่แบบได้รู้มากขึ้นครับ
สนุกดีค่ะพี่นุกสอนสนุกมากค่ะแล้วก็ที่ชอบก็คือในเรื่องของตัวอย่างเพราะมีตัวอย่างจากธุรกิจที่หลากหลายประเภทแล้วก็มันทำให้เราสามารถที่จะคิดได้ว่าถ้าในแบบที่เหมาะกับธุรกิจของเราเราควรจะทำยังไงแบบนี้อ่าทำแล้วได้ผลดีไหมแบบนี้ได้ผลที่ไม่โอเคเลยอย่างเงี้ยค่ะชอบค่ะสนุกค่ะ